สวัสดีนะครับ สวัสดีวันนี้วันอาทิตย์สบายๆนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับรีวิวอัปเดตล่าสุดนะครับ มีรถเข้ามาใหม่นะครับ วันนี้ก็ เป็นพวก โตโยต้า วีโก้ Smart Cab วีโก้แชมป์นะครับ อย่างคันนี้นะครับ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ล้างอัดฉีดนะครับ คันนี้คือสภาพนี้เลย ซื้อมานะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนเลยว่ารถเราซื้อมาสภาพนี้เลย ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะครับ ก็รอลงรีวิวแบบเต็มๆอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะแนะนำรถเข้ามาใหม่นะครับ วันนี้ก็มี อยู่สามคันนะครับ สามสี่ คันนะครับ แต่ว่ามีลูกค้าเมื่อวานนี้นะครับ จากอำเภอศรีบุญเรืองนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูมามัดจำไปแล้วนะครับ วีโก้ Smart Cab นะครับ อีกหนึ่งคัน ส่วนคันนี้ยังว่างนะครับ ยังว่างยังไม่มีใครจองนะครับ ยังไม่ได้รีวิวลงเต็มๆนะครับ อาจให้ลูกค้าได้รอชมรีวิวเต็มๆได้นะครับ วันนี้จะรีวิวให้ดูแบบคร่าวๆ แล้วก็แจ้งราคาให้ลูกค้าเผื่อตัดสินใจได้นะครับ คันนี้เป็น โตโยต้า วีโก้แชมป์นะครับ เป็นเครื่อง อ่า ไอ สองจุดห้า นะครับ วี เอ็น Turbo นะครับ คันนี้นะครับ ในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ วีโก้แชมป์เครื่อง สองจุดห้า นะครับ ในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้รอชมติดตามคลิปรีวิวเต็มๆได้ หรือว่าจะโอนจองก่อนก็ได้นะครับ ถ้าโอนจองนะครับวิดีโอคอลมาคุยกับนิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ คันนี้ในราคา สามแสน นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับ เล่มพร้อมสามารถถามว่าโอนให้ได้ไหม เล่มโอนพร้อมนะครับ แล้วก็บริการจัดไฟแนนซ์ก็ได้ทั่วไทยนะครับ จัดส่งได้ไหม จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับอขออนุญาตปิดป้ายทะเบียนไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นรถที่มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์เราเองนะครับ รถอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไม่ใช่รถทางภาค ป้ายทะเบียนทางภาคใต้นะครับ อันนี้ เป็นรถป้ายทะเบียนจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็น วีโก้แชมป์ สองจุดห้า ตัว E นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า วี เอ็น Turbo นะครับ คันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรหาได้เลยนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ถ้าอยากดูแบบชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วต้องที่ติดตามไว้ในนิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลย เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเต็มๆนะครับ คันนี้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้คือให้ดูให้ลูกค้าแจ้งข่าวลูกค้าทราบว่ารถเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งคันนะครับที่เข้ามาคันนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามแสน ต้นๆนะครับ เป็น วีโก้นะครับ วีโก้เหมือนกันนะครับ สีขาวเป็น วีโก้นะครับ Smart Cab นะครับ คันนี้ วีโก้ Smart Cab นะครับ คันนี้เป็นนะครับ อันนี้เป็น วีโก้ Smart Cab นะครับ คันนี้ก็ราคา สามแสน ต้นๆนะครับ อันนี้มีแหลบหลังคาด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากเข้ามาดูรถก่อนได้เลยนะครับ ก็ถามว่าดูได้ไหมนะครับ ได้เลยนะครับ อันนี้เป็น วีโก้ Smart Cab นะครับ มีแหลบหลังคาด้วย ล้อแม็กก็สวยด้วยนะครับ อันนี้ต้องไปเก็บสีนิดหน่อยนะครับ ต้องไปเก็บสีตรงที่กันชนด้านหน้านะครับ ตรงมุมนี้นิดนึงนะครับ นอกนั้นสภาพเดิมๆนะครับ เครื่องขัดตรงขัดสีเดี๋ยวผมกำลังจะทำการขัดสีให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้ ก็ติดตามชมได้นะครับ คันนี้ในราคา สามแสน ต้นๆนะครับ คันนี้ สามแสน นิดๆเองนะครับ อันนี้ Vigo Smart Cab นะครับ สองจุดห้า เหมือนกันนะครับ เป็น สองจุดห้า นะครับ คันนี้ ส่วนนะนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ จะเป็น Isuzu D-Max นะครับ คันอยู่นู่นนะครับ อ่า คันนั้นจะเป็นราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ D-Max นะครับ แล้วก็หลังบ้านมี สี่ ประตูนะครับ ก็อยากให้ลูกค้าได้เข้ามาชมกันด้วยนะครับ ว่าอยากเข้ามาชมรถ ก็เข้ามาดูได้ได้นะครับ มีรถตู้อีกหนึ่งคันยังไม่เสร็จนะครับ รถตู้ก็เข้ามาหนึ่งคันนะครับ แล้วก็วีโก้สี่ประตูหนึ่งคันนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคัน Smart Cab นะครับ เป็นอยู่ด้านหน้านะครับ อยู่ด้านหน้าฝั่งทางด้านนู้น ลูกค้าจองแล้วนะครับ อันนั้นคือมาเมื่อวานนี้มัดจำเลยนะครับ เรียบร้อยจบเงินสดเลยนะครับ มาถึงชอบรถเลยนะครับ แกต้องการสีบอลทองนะครับ อ่า สีบอลเงินนะครับ ก็เรียบร้อยเลยนะครับ ขอบคุณพี่ชายมากๆนะครับ มา มาดูคันนี้กันต่อเลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจโทรหาได้เลยนะครับ ในราคาที่ไม่แรงมากนะครับ อ่า สามารถเริ่มต้นฟรีดาวน์ฟรีจัดสดผ่อนได้หมดนะครับ อันนี้เป็น วีโก้แชมป์นะครับ ขายด่วนๆเลยนะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ หรือว่าปี ห้าห้า นะครับ หน้าตาเดิมนะครับ ไฟตาเดิมนะครับ กระจกสีเคยทำมานะครับ สีเคยเตรียมมานะครับ สีเคยทำมาย้ำลูกค้านะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด สวยๆนะครับ อันนี้หน้าตาเดิมแท้แน่นอนนะครับ อ่า กระจกด้านหน้าโตโยต้าเปลี่ยนมานะครับ เคยเปลี่ยนมานะครับ กระจกด้านหน้าเคยเปลี่ยนมา อันนี้โครเนียมนะครับ ด้านข้างเป็นตัวไฮลักซ์วีโก้ วี เอ็น นะครับ เป็นวีโก้แชมป์นะครับ โทนภายในสีดำนะครับ เบาะนะครับ ทุกอย่างนะครับ โอเคนะครับ เบาะนะครับ ลายสวยนะครับ ลายสวยมากนะครับ ภายในถือว่าโอเคเลยนะ สวยเลยนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คืออ่ารีวิวให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาชมรถได้ เดี๋ยวรอดูรีวิวอีกหนึ่งรอบก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เอาแบบละเอียดมากนะครับ ผมให้ดูว่าโฉมรถเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นลายคาร์บอนนะครับ ทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับ คอนโซลก็ไม่หอกไม่หักนะครับ ตัวนี้นะครับน็อตเดิมตะคงตะเข็บเดิมหมดนะครับ ตัวนี้นะถือสีทำมาก็จริงแต่ตะเข็บด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นโครเนียมนะครับ แต่งให้เรียบร้อยนะครับ กันสีถลอกลอกนะครับ อันนี้นะครับเป็นแคปเปิดได้เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ดูนะครับ ด้านทงด้านท้ายสวยงามมากนะครับแม็กไลเนอร์นะครับ แล้วก็ล้อมงล้อแม็กต่างๆ พร้อมนะครับ ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ Prerunner อยู่ครบนะครับ เป็นไฟท้ายแชมป์ด้วยนะครับ สีไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยขูดขีดนะครับ ก็คือสีเต็มนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ คือพร้อมใช้งานได้เลย เอาไปแบบว่าสวยเลยนะครับ อันนี้คือพร้อมเลยนะครับ รถพร้อมทุกอย่างนะครับ ในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถามว่าดาวได้ไหม ดาวได้นะครับ ลูกค้าจะเป็นเงินสดเงินผ่อนหรือว่าดาวได้หมดนะครับ ดาวเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับ อยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับ เครดิตเริ่มต้นดาวที่ สามหมื่นห้าพัน บาทก็ได้นะครับ หรือว่าดาว สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เริ่มต้นไปเลยนะครับ ก็วีโก้แชมป์นะครับ หรือว่าลูกค้าถ้าเครดิตดีนะครับ เอ เอ ก็จะเป็นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้เลยนะครับถามว่ามีไหมฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนมีอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับถ้าเครดิตดีนะครับเครดิตดีผมจัดเต็มจัดยาวให้ได้นะครับลูกค้าก็สามารถเลือกผ่อนได้หรือว่าจะรับเงินกลับบ้านก็ได้นะครับอันนี้อยู่ที่เครดิตของลูกค้าเองนะครับแต่ถามว่าถ้าลูกค้าจะอยากจะจัดเต็มนะครับจัดเต็มแบบไหนนะครับก็คือจัดเกินยอดจัดนะครับเกิดคันนี้มันจัดได้ สี่แสนกว่านะครับ สี่แสนกว่าแต่เราขายที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วคราวนี้ลูกค้าอยากจัดเต็ม สี่แสนกว่าเพื่อจะรับเงินไปแต่เราขายแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ส่วนที่เหลือลูกค้าเอาเงินไปเลยครับ นะครับลูกค้าก็เป็นหนี้นะครับเป็นหนี้เยอะเดิมนะครับอย่างที่หลายๆเต็นท์ที่เขามีลูกเล่นบอกว่ารับอะไรต่างๆนะครับที่จะรับเงินแสนคืนหรือว่ารับอะไรต่างๆเงี้ยก็เป็นที่ลูกค้าต้องศึกษาดูก่อนนะครับว่าเครดิตเรานะครับเราจัดเท่าไหร่นะครับส่วนคันนี้นะครับถ้าลูกค้านะครับเอาพูดตรงๆนะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าดาว สามหมื่นเก้าพัน นะครับจัดไฟแนนซ์ สามแสนห้าหมื่น ค่างวดคำนวณให้งวดให้เลยบวกกับค่าแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าประกันชีวิตนะครับรวมประกันรถยนต์หรือไม่อันนี้เราถามลูกค้าก่อนเลยนะครับถ้าลูกค้าบอกว่ารวมเราถึงจะรวมให้แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าไม่รวมเดี๋ยวลูกค้าจ่ายเองเราก็จะไม่รวมให้นะครับเราต้องให้ลูกค้าตัดสินใจนะครับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราเองในการเช่าซื้อนะครับแต่ถ้าเป็นเงินสดนะครับถามว่าต่อรองได้ไหมต่อรองได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็พร้อมส่งให้ได้ไหมพร้อมส่งได้เลยนะครับคันนี้ถามจริงว่าการันตีได้ไหมว่าสวยจริงนะครับสวยจริงแท้แน่นอนเครื่องดีด้วยนะครับเครื่องดีแอร์เย็นช่วงล่างแน่นหนึบนะครับคันนี้นะครับสีขาวๆใครชอบใครสนใจโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับตอนนี้ผมแค่รีวิวแบบถ้ายังไม่ชัดเจนก็เพราะว่าวันนี้ผมอัปเดตร้านให้ดูว่ารถเข้ามาแล้วนะครับอย่างคันนี้ วีโก้แชมป์ สองจุดห้า นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับไปดูคันนู้นนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูมาครับคันนี้นะครับก็ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เป็น ดีแม็ก ปี ศูนย์สาม นะครับอันนี้เดิมทุกชิ้นนะครับการันตีได้คันนี้ถ้าลูกค้าอยากจะเข้ามาชมรถเข้ามาชมได้เครื่องดีเครื่องใสแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันได้เลยคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าใครสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับขาย ดีแม็ก นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าอยากเข้ามาชมรถก็เข้ามาชมได้นะครับ ถ้าสนใจก็โทรหากับนิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับอันนี้นะครับ ลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับก็อย่างที่ว่านะครับอันนี้ เป็นจัดทรงสวยๆเลยนะครับอันนี้มีกล่องโหลดนะครับเอาออกกล่องโหลดออกได้นะครับอันนี้ก็ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ดีแม็ก อันนี้สีเดิมทั้งคันเลยนะครับยังไม่เคยทำสีเลยอันนี้บอกได้เลยว่าเดิมแท้แน่นอนน็อตฝาไม่ขยับทุกสิ่งทุกอย่างโอเคเลยนะครับพร้อมนะครับอันนี้ถ่ายตามสภาพนี้นะครับเครื่องเสียงก็มีพร้อมให้เรียบร้อยนี่นะครับอันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเป็นไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้าไม่ใช่ตัว J นะ ไม่ใช่มือหมุนนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาย่อมเยานะครับสำหรับใครที่อยากได้ D-Max นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สีบอลทองนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าสนใจโทรหาได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก เหมือนกันนะครับ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัว Isuzu D-Max ปี ศูนย์หก คันนี้นะครับ เดิมทุกชิ้นการันตีได้นะครับ บอกได้เลยเดิมจริงๆนะครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์คันนี้เดิมจริงแท้แน่นอนสวยด้วยนะครับ จัดส่งให้สวยด้วย พร้อมเลยนะครับ ขับขับไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องเครื่องนี้บอกได้เลยว่าเครื่องสวยจริงนะครับ ถ้าลูกค้ามาดูแล้วลูกค้าจะยกนิ้วให้เลยว่าเครื่องสวยจริงแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดทรงให้สวยๆด้วยนะครับอ่า นะครับ ก็เป็นไงนะครับ D-Max แล้วก็ต้องมาดูนะครับถ้าลูกค้านะครับ ลูกค้าสนใจก็เข้ามาชมรถได้นะครับ ที่หจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นะครับ หลายคนสงสัยนะครับ บอกว่าทำไมแต่ไม่ชื่อนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ร้านผมชื่ออ่าร้านของพี่ชายนะครับ เป็นร้านชื่อเต็มๆว่าหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นะครับ ช่อง YouTube มี สอง ช่องนะครับ มีนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะเข้า Google Map เข้ามาดูรถนะครับ เข้ามาช่องทางไหนนะครับ ผมปักหมุด จี พี เอส ไว้นะครับ ตั้งตั้งไว้ชื่อว่า ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า ไม่มีหจกนะครับ เข้าไปใน Google Map นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า ขึ้นปักหมุดที่นี่เลยครับ ที่นี่เลยนะครับ เข้าไปใน จี พี เอส ได้นะครับ พิมพ์เข้าไปคำว่าธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า ไม่มีหจกนะครับ ไม่มีหจกย้ำเลยนะครับอ่ะลูกค้าสนใจก็โทรหาได้นะครับ หรือว่า แอด ไอ ดี Line นะครับ นิพนธ์ออโต้คาร์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ไม่มีตัวแอดนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ มีแต่หมายเลขนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก เป็น ไอ ดี Line นะครับ ไม่ใช่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ไอ ดี Line ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ เพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วขอดูรูปรถเพิ่มเติมได้นะครับ คันนี้ก็สวยจริงๆนะครับ หรือว่าอยากได้ Smart Cab นะครับ ราคาย่อมเยาก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับ สามแสนต้นๆนะครับ อันนี้เป็น Vigo Smart Cab สองจุดห้า นะครับ เหมือนกันนะครับ คันนี้ก็สวยนะนะครับ สวยจริงนะครับ ก็ย้ำๆเลยว่าสวยด้วยนะครับ คันนี้มีแหลบหลังคาให้ด้วยนะครับ คันนี้สนใจโทรหาได้เลยเหมือนกันนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ส่วนคันนี้เป็น เอฟ ซี ที่อยู่ทางด้านศรีบุญเรือง คันนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวนะครับ สองคันเลย Smart Cab อันนี้ลูกค้าก็เข้ามาจองแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ขอบจบเงินสดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้สนใจก็ ไม่ทันแล้วนะครับคันถ้าคันนี้นะ ถ้าคันนี้สนใจก็ไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้ามัดจำเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ ส่วนคันนี้ยังว่างนะครับ เป็น วีโก้ สองจุดห้า นะครับ ราคา สองแแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทก็ยังอยู่นะครับยังอยู่อยู่นะครับเข้ามาชมได้นะครับคันนี้ ราคา สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับคันนี้เป็น วีโก้ สองจุดห้า นะครับอินเตอร์คูลเลอร์นะครับคันนี้ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับคันนี้ เนี่ยตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับอันนี้ก็ราคาย่อมเยา สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับคันนี้สนใจก็เข้ามาชมรถได้เหมือนกันนะครับหรือว่าอยากไม่อยากชมไม่อยากมาให้ผมจัดไฟแนนซ์ให้ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับก็ได้เลยนะครับสนใจก็โทรหาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ภายในสวยไหมนะครับผมไม่ดูภายในสวยๆเลยนะครับคันนี้ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับกับ โตโยต้า วีโก้ สองจุดห้า ตัว E ไฟฟ้า Safety Lock เหมือนกันครับอ่า อ่านะครับอีกสองคันอยู่หลังบ้านนะครับอาจจะไม่ได้พาไปเป็น วีโก้ สี่ประตูนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิพนธ์ออโต้คาร์ด้วยตอนนี้รถก็ทยอยเข้ามาก็จะ มีเข้ามาก็จองไปแล้วหนึ่งนะครับถ้าสนใจคันนี้นะครับวีโก้แชมป์นะครับโทรหาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยจัดส่งด้วยด้วยอ่าทั่วไทยนะครับในราคา สามแสน นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวรอดูคลิปเต็มๆได้เลยนะครับกับ วีโก้แชมป์คันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตลงให้ดูเอาให้เสร็จก่อนเดี๋ยวรีวิวช่วงล่างห้องเครื่องอะไรต่างๆให้ลูกค้า ตอนนี้แจ้งข่าวให้ลูกค้าได้ทราบกันแล้วนะครับสวัสดีครับ